Hello everybody, welcome back to our channel. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกมกันนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกมกัน Dress to Impress นะคะ Three Miss Grasses with Pearl Grass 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 หรือไม่ Grass Grass with Pearl นะคะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวดู some research เดี๋ยว research ต้อง search ดูนะคะใน Google ว่าควรใส่ชุดไหนดี รู้ละว่าจะใส่ชุดอะไร มีเวลา 2 นาทีกับ 40 วินาทีนะคะ ทำผม ตอนนี้อย่างผมนี้นะคะ ผมทรงนี้เลยนะคะ ผมทรงนี้เลย Not yet baby ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยว ขอเป็นออกส้มนิดนึง เออ เนี่ย ชุดนี้เลยนะคะ แต่งหน้านะคะ Makeup อย่าลืมนะคะ ด้านซ้ายนี่ต้องเสียเงินนะคะ แต่งหน้าด้านซ้ายเสียเงิน ด้านขวาไม่เสีย เสียเงินก็คือแล้วแต่นะคะ เป็นรายเดือนราย น่าจะแล้วแต่เราจะไอ้นี่ด้วยนะคะ แล้วแต่เราจะจ่าย ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวยละ สวยแล้ว มีเวลาไม่เยอะนะคะ สีขาว สีขาว แล้วก็เข้าไปที่ห้อง Wait, sorry sir, sorry girl ไม่เห็นว่ามีคนอยู่ Excuse me.
ขอเป็นชุดยาวเลยนะคะ ชุดยาวเน้นสีขาว โอเค เป็นชุดขาวแล้วก็มีมงกุฎสีขาวนะคะ 11 วิ โอเค เดี๋ยวขอใส่รองเท้าหน่อย เป็นชุดเลยโอ้ finally J-Bell 2014 ให้ 3 คะแนนนะคะ สวยอยู่นะ She look gorgeous ให้ 3 คะแนนนะคะ มีคนเล่นประมาณ 2 4 6 8 คนนะคะ มีคนเล่น 8 คน น่ารักนะคะ คนนี้ก็น่ารักให้ 3 คะแนน 3 คะแนน ถ้าโพสนี่สุดยอดเลยนะคะ จอร์เจียนะคะ 3 คะแนน ดูดีนะ Peace word I had a rough day at school today. I felt dizzy. อ๋อ 3 คะแนน DTI_lever 123 IDK what to do This is me. น่ารักนะคะ คิว อันนี้ก็สวยนะคะ DC Tyler โอเค Late 40 second It's okay. BC my phone what at 3%. Ooh, finally. It's okay. Oh, well done, girl. Well done everybody. เก่งมากเลยได้7คะแนน แต่ว่าไม่มีใครโหวตให้เราเลย สุดยอด 7คะแนน นี่ เดี๋ยวเดินไปเอาตังก่อนนะ เก็บเงินก่อน ถ้าใครเล่นก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเงินที่อยู่ที่บนพื้นนะคะ สามารถเก็บได้เลย อู้ ด้านนอกนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปเล่น Is Girl นะคะ น่าจะ New Update หรือเปล่า Is Girl มีอัปเดตใหม่ๆเข้ามา แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันเกมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย